นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เมื่อมีธรรมอันเป็นเหตุ คือชาติหรือการเกิด ธรรมที่เกิดจากเหตุ คือ ชรามรณะ หรือความแก่และความตายย่อมมี แม้จะเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มากเพียงใด ก็ไม่พ้นความตายไปได้ เมื่อเทวดาจะต้องจุติหรือตาย จะเกิดนิมิต5ประการ จากนั้นเทวดาทั้งหลายย่อมพลอยยินดีด้วยถ้อยคำ3อย่างว่า 1. ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นไปสู่สุคติแล้ว 2. ขอจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว 3. ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาเป็นผู้จะต้องจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิต5ประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น คือ 1. ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง 2. ผ้าย่อมเศร้าหมอง 3. เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ 4. ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กาย 5. เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน ภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพอยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำ3อย่างว่า แน่ท่านผู้เจริญ 1. ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นไปสู่สุคติแล้ว 2. ขอจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว 3. ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว อนึ่ง อะไรเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์นี้แล เป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นี้แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ศรัทธาของเทวดาใดนั้นตั้งมั่นแล้ว มีรากหยั่งลงมั่นแล้ว อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก พึงนำไปไม่ได้ นี้แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกาย เพราะความสิ้นอายุ เมื่อนั้น เสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลาย ผู้พอยินดีย่อมเปล่งออกไปว่า แน่ ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว จงถึงสุคติ จงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด เมื่อท่านเป็นมนุษย์แล้ว จงได้ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้น พึงตั้งลงมั่น มีรากหยั่งลงมั่น ในพระสัทธรรม ที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆพึงนำไปมิได้ตลอดชีพ ท่านจงละกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลธรรมอย่างอื่น ที่ประกอบด้วยโทษ กระทำกุศลด้วยกาย ด้วยวาจาให้มาก กระทำกุศลด้วยใจ หาประมาณมิได้ หาอุปธิมิได้ แต่นั้นท่านจงกระทำบุญ อันให้เกิดสมบัตินั้นให้มากด้วยทาน แล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรม ในพรหมจรรย์ เมื่อใดเทวดาพึงรู้แจ้ง ซึ่งเทวดาผู้จะจุติ เมื่อนั้นย่อมพอยินดีด้วยความอนุเคราะห์นี้ว่า แน่เทวดา ท่านจงมาบ่อยๆ สาธุ